สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะมารีวิวรถกระบะตัวเตี้ยนะคะ 4 ประตูนะคะ ลูกค้า คันนี้เป็น Toyota Revo 2.4 NT Z Edition นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นรถปี 2020 นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 579,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า คนซื้อเครดิตดีใช้เงินออกรถเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบคันสำหรับคันนี้กันเลยค่ะลูกค้า นี่ค่ะ ได้เป็นแม็กใหม่ยางใหม่ล้อเวลนะคะ4ล้อเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบล้อแม็กลายนี้นะคะ เลือกลายได้ค่ะ ที่ร้านมีลายให้เลือกนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลกันได้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันนะคะ ว่าคันนี้มีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ไปดูภายในตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ จะผ่อนต่อเดือนก็อยู่ประมาณ 9,000 นะคะ ลูกค้าถ้าเครดิตดีนะคะ ข้างในก็จะเป็นตัวระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ นี่ค่ะแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้ามีจอ DVD นะคะ ลูกค้าเลขไมล์20,000ฟาโรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็น Toyota Revo 2.4 นะคะ ตัว Z Edition 4 ประตูนะคะ เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ 579,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามพลอยได้เลยนะคะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ